สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้เราสองคนมาแบบสวมบทบาทเป็นผู้ช่วยสอน หรือ TA เฉพาะกิจของอาจารย์ต้องกันดีกว่านะครับ
ดีเลยค่ะ
มาช่วยกันติวสรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญก่อนเข้าห้องเรียนกัน หัวข้อวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องใหญ่และสำคัญมากในโลกการเงิน
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องความเสี่ยง โดยเฉพาะความเสี่ยงด้านตลาดหรือ Market Risk ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาย่อยเรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมาก มีตัวเลข มีสถิติ ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนเพื่อนมานั่งเล่าให้ฟังเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ไม่ใช่การท่องจำจากตำรา
ใช่ค่ะ รับรองว่าฟังจบแล้วเนี่ยไปคุยในห้องเรียนรู้เรื่องแน่นอน
ดีเลยครับ งั้นภาพรวมวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ ความเสี่ยงตลาดมันคืออะไรกันแน่ และพอรู้จักมันแล้วเนี่ย เราจะวัดมันออกมาเป็นตัวเลขได้ยังไง
อือฮึ
ซึ่งเราจะไปทำความรู้จักกับเครื่องมือสุดฮิตอย่าง Value at Risk หรือ VAR แล้วก็จะเจาะลึกวิธีคำนวณ VAR ที่นิยมใช้กัน 2 แบบ คือการมองย้อนอดีตแบบ Historic Approach กับอีกอันที่ชื่อเท่มาก ๆ อย่าง Monte Carlo Simulation
แล้วเราจะปิดท้ายด้วยเครื่องมือที่ advanced ขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เรียกว่า expected shortfall ซึ่งตอนเนี้ยธนาคารใหญ่ ๆ ทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ถือเป็นมาตรฐานใหม่ไปแล้วค่ะ
โอ้โห ประเด็นนี้ถ้าอาจารย์ต้องถามขึ้นมาตอบได้นี่เท่เลย
ใช่เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอเปิดด้วยคำถามที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยเจอ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางวันตลาดหุ้นมันแดงทั้งกระดานเลย
โอ้โห ประจำเลยค่ะ
ทั้งๆที่บริษัทที่เราลงทุนอยู่ ก็ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเป็นพิเศษเลยสักนิด อาการแบบนี้แหละครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
นั่นคือประสบการณ์ตรงของ Market Risk เลยค่ะ ตรงประเด็นมาก
อ๋อ ตามข้อมูลจาก Investopedia เขาอธิบายว่า Market Risk คือความเสี่ยงที่จะขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยในตลาดโดยรวม ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เรากำจัดมันทิ้งไปไม่ได้ด้วยการกระจายการลงทุนหรือ diversification
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือต่อให้เราซื้อหุ้นหลายตัว หลายอุตสาหกรรมแค่ไหน แต่ถ้าภาพรวมของตลาดมันพัง พอร์ตเราก็ยังเจ็บตัวอยู่ดี
แล้วปัจจัยที่ว่านี้มันมีอะไรบ้างครับ
มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางประกาศขึ้นลง อัตราแลกเปลี่ยน ราคาน้ำมันดิบ ราคาทองคำไปจนถึงเหตุการณ์ใหญ่
อืม
ๆ อย่างภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศ เรื่องพวกนี้มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเหมือนโดมิโนล้มเลยค่ะ
ในทางเทคนิคแล้วความเสี่ยงแบบนี้มีชื่อเรียกเฉพาะไหมครับ
มีค่ะ เราจะเรียก Market Risk ว่าความเสี่ยงที่เป็นระบบหรือ systematic risk ค่ะ ซึ่งจะเห็นภาพชัดขึ้นมากเมื่อเราเอามาเทียบกับความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่ง
ความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบ unsystematic risk หรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่า specific risk
อ๋อ พอจะเดาได้เลย unsystematic risk นี่น่าจะเป็นความเสี่ยงที่เกิดเฉพาะกับบริษัทนั้นๆ ใช่ไหมครับ อย่างเช่น อยู่ๆผู้บริหารคนเก่งลาออก หรือเกิดไฟไหม้โรงงาน
ใช่เลยค่ะ หรือถ้าเอาให้สุดโต่งไปเลยก็คือ บริษัทที่เราลงทุนอยู่ประกาศล้มละลาย แบบนี้คือความเสี่ยงเฉพาะตัว ซึ่งเราลดผลกระทบมันได้ด้วยการกระจายการลงทุนไปบริษัทอื่น
แต่ Market Risk ทำแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ความเสี่ยงตลาดก็เหมือนคลื่นลูกยักษ์ในมหาสมุทรที่ซัดเข้ามา
อืม ภาพนี้ชัดเจนดีครับ แต่ในความเป็นจริง เรือแต่ละลำก็รับแรงกระแทกไม่เท่ากันอยู่ดีใช่ไหมครับ ถึงจะโดนคลื่นลูกเดียวกัน แต่เรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่ก็ย่อมทนได้ดีกว่าเรือประมงเล็ก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ใช่เลย ผลกระทบอาจจะหนักเบาต่างกันไปตามลักษณะของสินทรัพย์มันนั้น แต่ประเด็นสำคัญคือ ไม่มีใครหนีคลื่นลูกนี้พ้น เรือทุกลำโดนซัดเหมือนกันหมด นี่คือหัวใจของมันค่ะ
โอเค เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมีความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ step ต่อไปของสถาบันการเงินหรือนักลงทุน ก็คงต้องการการพยายามวัดมันออกมาเป็นตัวเลขให้ได้ใช่ไหมครับ
แม่นยำมากค่ะ เพราะถ้าเราวัดมันไม่ได้ เราก็คงบริหารจัดการมันไม่ได้
แล้วเครื่องมือที่นิยมใช้กันที่สุดคืออะไรครับ
ก็คือ value at risk หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า VaR อ่านว่า VaR นะคะ
VAR ได้ยินชื่อนี้บ่อยมากครับ แต่ถ้าให้อธิบายง่ายๆแบบบ้านๆเลยมันคืออะไรครับ
แนวคิดของ VaR คือการพยายามตอบคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังมากค่ะ คำถามนั้นก็คือ ด้วยความมั่นใจระดับหนึ่ง เช่น 99%ในวันพรุ่งนี้พอร์ตการลงทุนของเราจะขาดทุนสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่
อ๋อ เหมือนเป็นการขีดเส้นให้ตัวเองเลยใช่ไหมครับ สมมุติว่าพอร์ตลงทุนผมมีค่า VaR เท่ากับ 1 ล้านบาท ที่ระดับความเชื่อมั่น 99%ก็แปลว่ามีโอกาสแค่ 1%เท่านั้นที่พรุ่งนี้ผมจะซวยหนักจนขาดทุนเกิน 1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
แต่ในอีก 99%ของความเป็นไปได้ทั้งหมด ผมจะขาดทุนน้อยกว่านั้น หรืออาจจะได้กำไรไปเลย
ใช่เลยค่ะ จับหลักได้ถูกเป๊ะ นั่นแหละคือแก่นของมันเลย สิ่งที่ VaR ทำคือการสรุปความเสี่ยงที่ซับซ้อนมากๆ ออกมาเป็นตัวเลขแค่ตัวเดียว
อืมทำให้ผู้บริหารเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีจุดอ่อนที่สำคัญมากเหมือนกันนะคะ
มีจุดอ่อนด้วยเหรอครับ คืออะไรครับ
ประเด็นสำคัญที่สุดคือ VaR บอกเราแค่เส้นขอบที่ระดับความเชื่อมั่นที่เราเลือก แต่มันไม่ได้บอกเราเลยว่าถ้ามันทะลุเส้นขอบนั้นไปแล้วอะใน 1%ที่โชคร้ายสุดๆ ความเสียหายมันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน
อ๋อ เหมือนกับบอกว่ารั้วบ้านเราสูงพอที่จะกันขโมยได้ 99%ของกรณีทั่วไป แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไอ้1%ที่เหลือมันมาพร้อมรถถังเพื่อพังรั้วเราจะทำยังไง
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญในระดับโลกเลยนะคะ หน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคารทั่วโลกอย่าง Basel Committee on Banking Supervision เนี่ยเขามีการออกมาตรฐานให้ธนาคารต้องคำนวณและกันเงินทุนสำรองสำหรับความเสี่ยงด้านตลาด ซึ่งในอดีต VaR ก็เป็นเครื่องมือหลักที่เขาใช้กันเลยทีเดียวค่ะ
โอเคครับ TRA ครับ ประเด็นนี้น่าจะออกสอบแน่ ๆ และถ้าอาจารย์ต้องถามในห้องว่าเราจะคำนวณหาเจ้าตัวเลข VaR นี้มาได้อย่างไร เราควรจะตอบยังไงให้ได้คะแนนเต็มครับ
<laughs> คำถามดีค่ะ มีหลายวิธีเลย แต่ละวิธีก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป วันนี้เราจะมาดู 2 วิธีหลักๆ ที่เห็นภาพชัดและนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะ
ครับผม
คือวิธีที่มองอดีตเป็นหลักกับวิธีที่พยายามจำลองอนาคตค่ะ
ให้ผมเดานะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นการดูว่าในอดีตมันเคยเลวร้ายแค่ไหน ใช่ไหมครับ เหมือนการขับรถโดยมองกระจกหลัง
นั่นคือหลักการของวิธีแรกเลยค่ะ เรียกว่า Historic Approach หรือ Back Simulation เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาและเข้าใจง่ายที่สุด หลักการก็คือย้อนอดีตอย่างที่ว่ามาเลยค่ะ
แล้วมันทำงานยังไงครับ
เราจะเอาพอร์ตการลงทุนปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีต เช่น 250 วันทำการที่ผ่านมา ซึ่งก็ประมาณ 1 ปี จากนั้นก็คำนวณว่า ถ้าเราถือพอร์ตหน้าตาแบบนี้ในแต่ละวันของ 250 วันนั้น พอร์ตเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่
อ๋อ ก็คือเอาพอร์ตปัจจุบันไปทาบกับข้อมูลราคาในอดีตทีละวัน จนครบ 250 วัน เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา 250 ค่าถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
และถ้าเราอยากได้ VaR 99%ก็คือเราต้องไปดูวันที่แย่ที่สุด 1%ก็คือประมาณวันที่ 2 หรือ 3 ที่ขาดทุนหนักสุดใน list นั้น ตัวเลขนั้นคือ VaR ของเราเลยหรือเปล่าครับ
เป๊ะเลยค่ะ จับหลักได้ถูกต้อง นั่นแหละคือแก่นของมันเลย เรานำผลลัพธ์ทั้ง 250 ค่ามาเรียงลำดับจากขาดทุนมากสุดไปกำไรมากสุด และถ้าต้องการ VaR 99%เราก็ไปดูเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด 1%
อือฮึ
ซึ่ง 1%ของ 250 ก็คือ 2.5 เราก็ไปดูว่าวันที่ขาดทุนหนักเป็นอันดับที่ 3 ใน list นั้นขาดทุนไปเท่าไหร่ ตัวเลขนั้นก็คือ 99% VaR ของเราค่ะ
เข้าใจง่ายมากเลยครับ ข้อดีของมันก็น่าจะเป็นความง่ายนี่แหละ ไม่ต้องมีสมมุติฐานอะไรซับซ้อนเลย
ใช่ค่ะ ข้อดีคือมันง่ายและใช้ข้อมูลจริงในอดีต แต่ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของมันก็ซ่อนอยู่ในนั้นแหละค่ะ คือการที่เรากำลังตั้งสมมุติฐานว่า อนาคตจะเหมือนกับอดีต
ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ อย่างเช่น วิกฤตโรคระบาด หรือสงครามที่ไม่คาดฝัน แบบนี้วิธี historical ก็จะมองไม่เห็นความเสี่ยงนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะมันไม่มีอยู่ในข้อมูลอดีตของเรา เราเรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่า หงส์ดำหรือ Black Swan ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากของวิธีนี้
อืม
งั้นเราไปดูอีกวิธีที่พยายามจะก้าวข้ามข้อจำกัดนี้กันดีกว่าค่ะ วิธีจำลองแบบ Monte Carlo หรือ Monte Carlo Simulation
เดี๋ยวนะครับ การสุ่มเนี่ยนะครับ ฟังดูไม่น่าจะแม่นยำเลย ใช้การสุ่มมาคำนวณความเสี่ยงทางการเงินที่ซีเรียสขนาดนี้ มันทำงานได้ยังไงกันแน่ครับ ฟังดูขัดกันมาก
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ ชื่อนี้มาจากชื่อคาสิโนที่โมนาโกจริง ๆ เพราะหัวใจของมันคือการใช้การสุ่มหรือ randomness เข้ามาช่วย ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเรามีโต๊ะสี่เหลี่ยม แล้วมีชามรูปทรงแปลกๆ วางอยู่ เราอยากรู้พื้นที่ของชามนี้ แต่เราไม่มีสูตร เราก็เลยใช้เครื่องจักรที่สุ่มปล่อยลูกแก้วลงบนโต๊ะเป็นหมื่นๆครั้ง
แล้วยังไงต่อครับ
เราก็นับจำนวนลูกแก้วที่ตกลงในชาม เทียบกับจำนวนลูกแก้วทั้งหมดที่ตกลงบนโต๊ะ สัดส่วนของลูกแก้วในชามก็จะประมาณสัดส่วนพื้นที่ของชาม เมื่อเทียบกับพื้นที่โต๊ะทั้งหมดได้ นี่คือการใช้การสุ่มจำนวนมากพอ เพื่อทำความเข้าใจภาพใหญ่ที่เราไม่รู้คำตอบที่แน่นอนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใช้กฎของจำนวนมาก หรือ law of large numbers เข้ามาช่วย ทีนี้พอนำมาใช้กับการเงิน มันทำงานยังไงครับ
เป็นหมื่นๆหรือแสนๆครั้งเลยค่ะ
โห
โดยการจำลองแต่ละครั้งจะตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อมูลในอดีต เช่น ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนและความผันผวน แล้วก็ใส่ความสุ่มเข้าไปในโมเดล
หมายความว่าเราไม่ได้แค่ย้อนอดีตแบบเป๊ะๆ เหมือนวิธีแรก แต่เราสร้างฉากทัศนะของอนาคตที่เป็นไปได้ขึ้นมาหลายพันหลายหมื่นแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเส้นทางการเคลื่อนไหวของราคาที่เป็นไปได้จำนวนมหาศาล จากนั้นเราก็คำนวณผลกำไรขาดทุนของพอร์ตเราในแต่ละฉากทัศน์ แล้วนำมาเรียงลำดับเพื่อหาค่า VAR เหมือนเดิมเลย
แต่คราวนี้ฐานข้อมูลของเราไม่ใช่แค่ 250 วันในอดีต แต่เป็น 10,000 หรือ 100,000 อนาคตที่เราจำลองขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็ทรงพลังมากเลยนะครับ ข้อดีของมันก็น่าจะเป็นความยืดหยุ่นนี่แหละ
ประมวลผลของคอมพิวเตอร์ที่สูง และที่สำคัญคือ ผลลัพธ์จะดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสมมติฐานที่เราป้อนเข้าไปในโมเดลตั้งแต่แรก
อ๋อ ถ้าสมมุติฐานเราผิด ผลที่ได้ก็อาจจะผิดเพี้ยนไปได้
ใช่เลยค่ะ ที่น่าสนใจคือมอนติคาโลไม่ได้ใช้แค่ในโลกการเงินนะคะ เขายังใช้โมเดลนี้จำลองการระบาดของโรค หรือแม้กระทั่งคำนวณว่าโปรเจกต์ก่อสร้างใหญ่ ๆ จะเสร็จทันเวลาไหม มันคือเครื่องมือในการรับมือกับความไม่แน่นอนที่ทรงพลังมากค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า Market Risk คืออะไร และมีเครื่องมืออย่าง VAR มาช่วยวัดผล แต่ผมยังติดใจประเด็นเรื่องข้อจำกัดสำคัญของ VAR ที่ว่ามันบอกเราว่าโอกาส 99%เราจะไม่ขาดทุนเกิน 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้บอกว่าใน 1%ที่โชคร้ายสุดๆ นั้น เราจะเจ็บหนักแค่ไหน
กลับมาที่จุดนั้นได้ดีมากค่ะ และนี่คือจุดที่เครื่องมือที่เรียกว่า expected shortfall หรือ ES เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก หรือบางทีอาจจะเคยได้ยินในชื่อ conditional VAR หรือ CVAR ก็คือตัวเดียวกันค่ะ
Expected shortfall มันตอบคำถามที่ต่างจาก VaR ยังไงครับ
มันตอบคำถามที่ต่างออกไปค่ะ ว่าถามว่าขาดทุนสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ แต่ ES จะถามว่า ถ้าหากเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่ขาดทุนเกิน VaR ขึ้นมาจริง ๆ ค่าเฉลี่ยของผลขาดทุนในวันเหล่านั้นจะเป็นเท่าไหร่
อ๋อ หมายความว่ามันไม่ได้มองแค่เส้นขอบเขตที่ 99%แต่มันมองลึกลงไปในพื้นที่ 1%ที่เลวร้ายที่สุด แล้วหาค่าเฉลี่ยของความเสียหายทั้งหมดในนั้น
ใช่ค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบอีกครั้งนะคะ ถ้า VaR คือขอบกำแพงที่เราสร้างไว้กั้นน้ำท่วม ES ก็คือความลึกโดยเฉลี่ยของน้ำในวันที่น้ำมันล้นข้ามกำแพงนั้นมาได้
โอ้โห
มันไม่ได้บอกแค่โอกาสที่น้ำจะล้น แต่บอกถึงความรุนแรงของหายนะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ วิกฤตการเงินปี 2008 เป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนธนาคารทั่วโลกเลยว่า VaR มันมีจุดบอดจริง ๆ
อ๋อ เกี่ยวกับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์โดยตรงเลยเหรอครับ
โดยตรงเลยค่ะ ตอนนั้นธนาคารหลายแห่งรายงานค่า VAR ที่ดูเหมือนจะควบคุมความเสี่ยงได้ดี แต่พอเกิดวิกฤตขึ้นมาจริง ๆ การขาดทุนมันทะลุค่า VAR ไปไกลอีลิบแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิด
โห
มันเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยค่ะ เราบอกว่ารั้วบ้านเรากันขโมยได้ 99%แต่เราลืมไปว่า 1%ที่เหลือคือขโมยมาพร้อมกับรถถัง นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่หน่วยงานกำกับดูแลอย่าง Basel Committee ต้องลุกขึ้นมาบอกว่าพอแล้วกับ VAR เราโปกิต่อที่ expected shortfall
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเปลี่ยน มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของระบบการเงินโลกเลย แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางเลือก แต่เป็นมาตรฐานใหม่ที่ผู้คุมกฎระดับโลกบังคับใช้แล้ว
ใช่ค่ะ ในมาตรฐานล่าสุดที่เรียกว่า Basel III หรือ FRTB เขาได้กำหนดให้ธนาคารที่ใช้โมเดลภายใน ต้องเปลี่ยนมาใช้ expected shortfall แทน VAR เลยค่ะ โดยมีการกำหนดรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ซึ่งก็คือช่วงวิกฤตในอดีตอย่างปี 2008 และยังต้องพิจารณาถึงสภาพคล่องของสินทรัพย์แต่ละประเภทด้วย ซึ่งซับซ้อนกว่า VAR แบบเดิมมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ วันนี้เราติวกันมาเข้มข้นมากทีเดียว เริ่มจากภาพใหญ่ของความเสี่ยงตลาด ที่เราทุกคนในฐานะนักลงทุนต้องเจอ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม
จากนั้นเราก็มาดูเครื่องมือยอดนิยมอย่าง VAR ที่พยายามจะวัดความเสี่ยงที่มองไม่เห็น ให้ออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ ผ่านวิธีการต่างๆ ทั้งการมองย้อนอดีตแบบ Historic และการจำลองอนาคตที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง Monte Carlo
ใช่ครับ พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว รู้สึกว่ามันให้ข้อมูลที่ครบถ้วนกว่า VAR มากเลยครับ มันทำให้เห็นเลยว่า VAR เองก็มีจุดบอดที่สำคัญคือ มันไม่ได้บอกเราว่า วันที่เลวร้ายจะเลวร้ายได้แค่ไหน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากถ้าเราไม่รู้
และนั่นก็เป็นที่มาของการใช้ expected shortfall ที่เข้ามาอุดช่องโหว่นี้ เพื่อให้สถาบันการเงินสามารถเข้าใจความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในปลายหาง ของความเป็นไปได้ได้ดีขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือกับมันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับผม ก่อนจะจบการติวในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยครับ
เชิญเลยค่ะ
โมเดลทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ตั้งแต่วิธีที่ง่ายที่สุด ไปจนถึงวิธีที่ซับซ้อนที่สุด ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของข้อมูลในอดีต เพื่อพยายามที่จะคาดการณ์อนาคต
อือหือ
แต่ในโลกที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นทุกวัน และเต็มไปด้วยเหตุการณ์หงส์ดำที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน เราจะยังเชื่อมั่นในโมเดลเหล่านี้ได้มากแค่ไหนครับ และมันมีความเสี่ยงประเภทไหนอีกบ้าง ที่ไม่สามารถจำลองด้วยโมเดลได้ หรือ unmodelable risk ที่อาจจะซุ่มรอเราอยู่ นอกเหนือจากสิ่งที่ข้อมูลในอดีตจะสามารถบอกเราได้